สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้องตอนนี้มาพบกับสภาพหน้าสดอีกตามเคยนะกับชุดนอนนะคะอ่าพอดีตอนนี้เพิ่งกลับมาจากภาพบอดไปถ่ายโฆษณานะคะอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าอ่าเฮานี่จะปกป้องตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วนะคะคือแหย่จมูกแล้วก็จะรอผลสิบห้านาทีนะคะอ่าปรากฏว่าทุกคนปกติดีนะคะบ้านนี้พี่น้องพอดีมาหอดบ้าน แต่ว่าอ่าตัวเล็กน่ะเพิ่นกลับไปนอนอ่าอยู่บ้านประมาณได้คืนหนึ่งเลยพี่น้องคืนหนึ่งคืนแล้วนะคะ บัดนี้พอดีมันสิมาเพิ่นถามว่า เธอสิมาหาฉันอยู่บ่มีไผมาส่งบ่อิหยังประมาณจังซี่ หนูก็เลยบอกว่า บ่มีคือสิบ่ได้ไปดอกแต่ว่า <laughs> มันเป็นแผนแกล้งแฟนพี่น้องคือเขาบอกว่าเฮาสิบ่บ่ได้ไป หนูตัวนางหนูตัวนางว่าบ่ได้ไปดอกเธอ บ่มีผู้ใดไปส่ง สิอาบน้ำแล้วมื้ออื่นเธอก็ยังขับมอไซค์มาหาเขาว่าซั่นนึกว่านะ แต่ว่าตอนนี้อาบน้ำแล้วเรียบร้อยเตรียมกระเป๋าแล้วนะคะแพ็คกระเป๋าแล้วแพ็คกระเป๋าเสื้อผ้าสู้ใส่มื้ออื่นนะคะ ตอนนี้เฮากำลังสิไปเซอร์ไพรส์นางตอนกลางดึกนะคะ สิเป็นจังไดกันพี่น้องก็รอชมนะคะเพราะว่า จะเป็นยังไง ตื่นเต้นอยู่เด้อยากถือให้เว้ยยังดอก <laughs> แต่ว่าเขาก็ต้องเสี่ยงต้องร่องนะคะว่าอาการนางจะเป็นยังไงนะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะคะ เปิดให้ไหม
งานไป
เปลี่ยนรูปไปเปิดเพื่อนให้
เอา
ว้ย
โทรมาเจ้าของว่าเจ้าของจะแส
อย่า สุไผ่แหม่จริงยังดอก
จะไปหยัง
เครียดถ้าเครียดยังหรอ
บ่ได้เครียด
โมเมนดอกโทรหาหลายสายบ่รับ
เขาว่าการ์ตูนก็คือว่าเปิดไฟนั่นมองเปิดไฟ
ว้ย
จะไปอีหยังเอา เธอบอกเขาว่าเขากินเขาอยู่เขากินเขาก็จะกินเหล้าเธอว่า
เอาเขาเสียว่าไหนเขาบ่ตัว
เอา ก็กินก็กินก็ไปเอาไปอาบน้ำกันแป๊บนึงก็ไปอาบน้ำตั้งโดน
เอา บ่จะโทรกลับมาแม่งบ่รับบัดนี้
คนรับตัว มันโทรมาตามไปละเนาะ
น้อยแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันอีกแป๊บนึง เก็บของก่อน
เดี๋ยวเด้ออันนี้บ่ได้หยังบ่ได้รู้หยังเลยน้องก็นอนอยู่ประตูเรือนก็บ่ได้เปิด
ประตูจึงเปิดเพื่อ คือมันเปิดได้ไหม
ก็มันไม่ได้ล็อกเพราะว่าน้องนอนอยู่ข้างหน้าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกัน ล่าสุดเก็บของแล้วแล้วพี่น้อง เป็นไงรู้สึก รู้สึกยังไงครับ
เซอร์ไพรส์เอาจริงๆบ่ฮู้เพราะว่าเปิดมาบ่ฮู้ว่าเขาย่างมาฮอดในเรือนเฮาคันปล้นคันโจรมาปล้นก็ตายถิ้มซื่อๆเว้าซื่อซะบ่ฮู้อีหลีบ่ได้ยินเสียง
ลอกก่อน ลอกก่อนจะลอกบ่ดี
เพราะว่า เพราะว่าประตูประตูเอ่อหน้าบ้านน่ะ มันล็อกบ่ได้ เพราะว่าน้องนอนอยู่นั่น มันจะมีคนกล้าเปิดอยู่แล้ว มันล็อกบ่ได้นะจ๊ะ แล้วก็แบบว่าเจ้าของอะเขาอยู่ในห้องเก็บเสียง ห้องนี่มันเก็บเสียง มันบ่ได้ยินเสียงภายนอกเดะ มันได้ยินแค่เสียงไก่ย่างนำหลังสังกะสีอยู่แค่นี้อยู่หน้าหัวที่นอนนี่ส่ำนั้นล่ะคันทางหน้าบ้านน่ะ มันสิบ่ได้ยินเลย ผู้ใดโซเลกันดังปานใดก็บ่ได้ยิน
ฝนก็ตกลิ่นๆ คือนุ่นน่ะแบกกระเป๋าลงมาขนของกระเป๋าลงมาแล้ว แบกกระเป๋าก็เอาแอร์พัดลมมา มายืนคอเรือนโทรหาก็บ่รับ
เธอบอกว่า เธออยู่บ้านพัก เธอว่า
พวกระหว่างทางมาเพิ่นโทรมา เอ้าเธอคือว่าสิโทรมาเพิ่นว่า โอ้ข้ากินข้าวอยู่ก็เลยหนูก็เลยตั๋วว่าแฮ่งย้านได้ยินเสียงฝนเสียงปัดน้ำฝนเสียงไฟเลี้ยวจั่งซี้แหมพี่น้อง
แล้วก็บ่โทรมาเลย
ก็เลยแบบว่า อั่น กินข้าวอยู่เขากินข้าวอยู่ครัว กินข้าวอยู่กับตากับอั่นปอน หนูว่าจั่งซี้พอดีอั่นเขาก็พากันจิบน้ำชาอยู่หั้นว่าซั้น
ก็เชื่อไง
ก็เลยก็เลยบอกเพิ่นว่าเออแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บแป๊บหนึ่งเด้อเธอก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็สงสัยสิงอนเราว่า อั่นย้านเราไปอั่นจิบน้ำชาอิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยวางสายปึ๊บบัดจะพอดีพอพอดีว่าใกล้สิฮอดบ้านเพิ่นพอดีนะพอดีไปยูเทิร์น ยูเทิร์นถนนใหญ่กลับมาก็เลยโทรหาเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่รับหนูเดะบ่รับสายเลย โทรจริงโทร
บ่รับเลย
message โทร FaceTime เฟซเสียงมา โทร LINE ก็บ่ตอบบ่หยัง
บ่มีกระแสตอบรับ
ทั้งทั้งที่อั่น ก็เลย สงสัยเครียดงอนเพิ่นว่างอนซั้นหนูก็คิดว่างอนแท้แท้ล่ะ
เลาโทรมาอีหลีบ่ เอาเสียงลงก่อน
ก็โทร โทรมา หนูก็คิดในใจแล้วเอ้อ งอนแท้แท้ล่ะคิดว่าประมาณนี้ ก็เลยมาจอดหน้าบ้านกึกขนของลงมา ก็โทรจั่งใดก็บ่รับ
เบิ่งนี่ เอา เอาให้เบิ่งกันอันนี้โพดเนาะ ดูเลย โทรมาจริงๆ นี่ โทรมาอีหลี แต่ว่ากะเซยแบบนอนเซยบ่ได้หัวซาอิหยัง
เพิ่นว่าเปิดให้หนูเดะแต่ว่าหนูก็เลยเคาะประตู แต่ว่าสงสัยบ่ได้ยินเพราะว่าอยู่ในห้อง
มันบ่ได้ยินเพราะเบิ่ง
น้องก็บ่ตื่นผู้ใดก็บ่ตื่นในนี่ก็เลยเคาะไปเคาะมา ประตูเลยเปิดออกเอง ก็เลยย่างลู่ๆเขาเปิดแฟลชมานั่นล่ะตามที่พี่น้องเห็นเลย
เพจบอกตัวให้บอกตัว
ตีออกโซเชียลนี่ฉันแกล้งฉันแกล้งเธอเลยแล้ว
เอาเหมือนแต่ว่าหนึ่งก็
เป็นคลิปแกล้งเนี่ย
ก็งงอยู่เอ้าอหย่างว่าสินะตกใจตกใจไผเขาไม่ได้เพื่อนกลัวคือสินะเพราะว่าตอนบ่ให้นอนเพราะว่า
บอเธอโทรกลับมาหาเขาพร้อม
เออเขาก็กลับไปพอดีเธอมายางมาหอดสินะ
ส่วนไอ้หอดประตูห้องพอดีเพิ่งเห็นเข้ามาว่าเปิดประตูห้องที่หลังนอนบ่รอหอดประตู
ไม่ยังไม่นอนมืดก่อนจะนอนก็ต้องไปเหี่ยวก่อนแล้วก็จะล็อกประตู อันนี้บ่รู้บ่รู้อีหลีอันนี้ดีตบ
ดีใจบ่ดีใจทำได
<coughs> ดีใจอยู่แต่ว่ามันตกใจคือถึกถึกต้มอะไรไงถึกต้มจนสุกจนเปื่อยขั้นโจรมาปล้นกระตายทิ่ม
เพิ่นมาฮอดบ้านพักปั๊บกลับมาเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าเธอเธอสิมาอยู่บ่ว่าหยังก็คุยกันประมาณจังซี่ล่ะเธอก็บอกว่าเออ เขาบ่ได้ไปเด้อเออ สิไปจั่งใดอิหยังจั่งซี้นะ
ตั้งใจไว้แล้วว่า ถ้ามาหอดดึกจะบ่ให้มาให้นอนหันเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าตื่นมาก็จั่งสิขี่มอไซค์ไปหาอยู่บ้านพักเพราะมันบ่ได้ไกลกันเพราะว่าก็สิไปซอยบอสเพิ่นแพ็คของอันปันสุขพร้อมมื้ออื่นว่าซั่นก็เลยว่าเออก็ซั่นก็เลยก็เลยไปบอกพิมพ์แชทบอกเพิ่นว่าเออคันอันนี้ก็บ่ต้องมาก็ได้เด้อก็เลยว่าจั่งซี้นอน
บอกเพิ่น ก็เลยเข้าแก็บเลย
ห้องหั้นล่ะ
ก็เลยตัว แกล้งแฟน บัดนี้พ่อมาฮอดก็เลยบอกอุ๊ย พ่อกับแม่เราบ่อยู่เราไปนอนนาอ้าวคือเรื่องมานอนลักมานอนนำลูกสาวเขาเจ้าเนาะว่าลักมานอนลูกสาวเพิ่นเด้นี่
แล้วมื้อนี้มื้อมื้อนี้มันฝนตก
อยู่เรือนเพิ่นอย่างดี
มันฝนตกพ่อกับแม่เลยจะไปนอนอยู่นาถ้ามื้อใดฝนบ่ตกแม่จะนอนอยู่บ้าน เพราะว่ามื้อละมื้อเช้าเราจะได้ตื่นให้แต่เช้า แล้วตอนเช้าพ่อก็จะเข้ามากับแม่นะคะ
โอเคพี่น้องก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จอยู่นะคะเพราะว่ามีคนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเลย
บุกบ้านแฟนตอนกลางดึกจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เหรอ
หายก็ ประมาณนี้แกล้งแฟนเต็มที่เลย
เปิดเข้ามาข่อยยังนอนเบิ่งเบิ่งเอ้าข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งการ์ตูนข่อยก็ซื้อซะข่อยบ่ได้สนใจอิหยังเลย ไฟข่อยก็ปิดแล้วปุ๊บ แล้วห้องบ่ทันล็อกเพราะว่าบ่ทันได้ไปห้องน้ำข่อยก็เบิ่งการ์ตูนโทรศัพท์ก็วางอยู่นี่ก็นอนเบิ่งหนังเซยบ่ได้หัวซาไปแหละ เพราะว่าอยู่ในห้องเนี้ยมันไม่ได้ยินเพราะว่ามันบ่ได้ยินอีหลี มันบ่ได้ยินเสียงอยู่หน้าบ้านแต่ว่าคันเป็นเสียงอยู่หัวเรือนอยู่หม้องหลังบ้านได้ยินชัดเสียง
ตอนแรกนึกว่าสิย่างอ้อมหลังก็เลย พอดีประตูเรือนเปิดก่อนพอดีก็เลยบ่ได้ย่างอ้อมข้างหลัง
ฉันว่าผีหลอกแล้วว่ายางเคาะ ไหายเลยนะคะ
โอเคค่ะพี่น้องก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะฝากอ่าเป็นกำลังใจให้ เราสองคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะวันนี้ก็บุก บ้านแฟนกลางดึกมาป่นมาลักลูกสาวเพิ่นมานอน
พ่อกับแม่ให้สิตกใจเพราะว่าอย่างที่เพราะว่าตอนคุยนะกับกันที่ว่าฉันบอกเรื่อง ไวไฟ นะฉันยังบอกว่าเรายังอยู่กรุงเทพอยู่ใช่ไหมสิ ทีแรกเราเราว่ามัน มาหอดเราบอกฉันว่าบ่ฉันว่าพ่อกับแม่ให้สิตกใจเอ้ามันจะยังถึงว่าสิว่าจังซี่นะมันจะยังใด
มาลักมาลักนอนลูกสาวเราอยู่บ้านแล้วสิตกใจดอกมื้ออื่นเช้าเทื่อแม่เรากลับมา
แม่ให้มองมาเคาะประตูอยู่
โอเคพี่น้องฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าหนูสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เบิ่งจากตาก็ฮู้ว่า ลอยมากตอนนี้คืออยากนอนอยากนอนมากนะคะ เพราะดึกแล้วนะดึกมากตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบตีสองตีสองกว่าๆแล้วนะ
ตีสอง
โอเคค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ